เริ่มแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
นี่คือน้องนกนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราเดนภาษาเวสเทิร์นค่ะ
ก
ศูนย์หนึ่งค่ะ
กรุณาแนะนำตัวเองด้วยค่ะ
ไปค่ะ
ไอค่ะ
ตุ้มค่ะ
สวัสดีค่ะ
นกค่ะ
นกนกค่ะอ๋อเดี๋ยวใหม่
อืม
พร้อมแล้วค่ะ
ใส่หัวไอ้พวกนั้นอ่ะ
เออ
ลาละ
อ่ะ
เราโอบกอดกันและมองไปบนฟ้าไกล
มีแต่เรา ดวงจันทร์ลองลอยและมอบความรักให้กัน
ขอบคุณวันนี้
จากหัวใจ จากนี้ไป มีแต่เธอ
ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน
ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่นไร แต่ฉันก็รู้หัวใจของฉัน เออ
จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกันออกมาจากหัวใจเรา
ฟ้าท่ามกลางหมู่ดาว
จะไม่มีความเหงา เข้ามากำกายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม
สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป
กล้องไง
กล้อง
เราอ่านแล้ว
ของฉันทำให้เธอเสียใจ แต่ทุกครั้งเธอพร้อมจะมองข้ามไป
เธอเข้าใจ ให้อภัย คนอย่างยาว
ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่นไร แต่ฉันก็รู้หัวใจของฉัน จะ
จะมีเพียงเธอ
รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรักรักที่ห่วงใย
ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม
มองไม่เห็นอะ หัวใจ เราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่
ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามากำกายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป
ยัง
ยังอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
ต่อ
ร้อน
ร้องไม่เป็นอ่ะ ไปกับตา ต่อให้ดาวบนฟ้า ลบเลือนห่างไกล ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกันออกมาจากหัวใจ ลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาว จะไม่มีความเหงา เข้ามากำกายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ตลอดไป จบแล้วค่ะ
จบแล้วค่ะ
ของพวกเรานะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ